คลิปของใครยอดวิวไม่ขึ้นบ้าง หรือขึ้นเนี่ยก็ขึ้นแบบน้อยมากๆนะคะ วันนี้เจ้าแม่ไอทีมีเคล็ดลับในการที่เราจะดูและวิเคราะห์ว่าคลิปเราทำไมถึงไม่นำส่ง หรือหยุดวิ่งไปแบบดื้อๆเลยนะ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจและกดติดตามช่องเจ้าแม่ไอทีไว้ก่อน เพื่อจะได้ไม่พลาดความรู้และเทคนิคดีๆแบบนี้ไปดูกันจ้ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็เข้ามาที่ช่องของตัวเองใช่ไหมคะ แล้วเราก็มาเลื่อนดูค่ะว่าคลิปไหนที่ยอดวิวไม่ขึ้น อ่ะนี่เลย เจ้าแม่ไอทีลงไปตอนแรกนี่วิ่งดีมากเลยนะคะ ไม่ถึงห้านาทีเนี่ยไปห้าร้อยแล้ว แล้วอยู่ดีๆมันหยุดวิ่งค่ะเพื่อน อ่ะเดี๋ยวลองกดดู เราก็มาตรงที่ข้อมูลเพิ่มเติมข้างบนค่ะ เขาจะมีขึ้นนี่ไง ไม่เข้าเกณฑ์สำหรับฟีดสำหรับคุณนะคะ สำหรับฟีดเราก็คือในช่องของเราเนี่ยค่ะ นี่แล้วเขาก็จะบอกรายละเอียดเลยนะคะ วิดีโอไม่เข้าเกณฑ์ วิดีโอไม่เข้าเกณฑ์สำหรับฟีดของคุณเนื่องจากละเมิดเกณฑ์สำหรับชุมชนของเรา อ่ะมาดูค่ะ รายละเอียดคืออะไร เขาก็จะบอกนี่เลย เหตุผลที่ไม่เข้าเกณฑ์นะคะ เนื้อหาที่ไม่ใช่ต้นฉบับและรหัส คิว อาร์ Code โอ้เนี่ยพอครูอ่านแบบนี้คือเข้าใจเลย เพราะว่าคลิปนี้มี คิว อาร์ Code อยู่ค่ะ ครูลืมเบอร์นะคะ เป็นตัวสอนในการยิงแอดแล้วต้องเอามือถือเราอะสแกน คิว อาร์ Code ค่ะ ครูว่าน่าเป็นจุดนี้แน่ๆเลย นี่นี่นี่เห็นไหมมีรหัสการตอบกลับด่วน คิว อาร์ Code เนี่ย เพราะฉะนั้น เอ ไอ หยุดการนำส่งคลิปของเราก็คือเพราะว่าผิดกฎของชุมชนนั่นเอง แล้วถ้าคลิปของใครเจอแบบนี้แล้วไม่รู้ก็กดเข้ามาดูแบบนี้ได้เลยค่ะนะคะ เออ แล้วก็วิธีแก้นะคะ ง่ายๆเลย เจ้าแม่ทีก็ดูดก่อนนะคะ อ่ะ กด คัดลอกลิงก์นะคะ Snap Tick ค่ะ นะคะ แล้วก็วางลิงก์ที่เรากดคัดลอกมาเมื่อกี้แล้วกดดาวน์โหลดค่ะ โฆษณามาเราปิดไปเลยนะคะ อ่ะ แล้วเราก็กด นี่แค่นี้ได้คลิปมาแล้ว เราก็กลับมาที่คลิปต้นทางค่ะ ทำยังไงคะ ปิดเป็นส่วนตัวจ้ะ นะคะ อย่าลบเด็ดขาดนะคะ บอกไว้เลยว่าห้ามลบนะ หารูปสัญลักษณ์แม่กุญแจค่ะ แล้วก็กดเฉพาะฉัน
รู้หรือยังว่ายิงแอดแบบใหม่ไม่ต้องทำคลิป
กดยืนยัน ปิดค่ะเพื่อน เพราะว่าอะไร โอ้โห เราก็ตั้งใจทำคลิปเนาะ นี่ไม่มีนะคะ ไม่มีต่ำกว่าหลักร้อยเด็ดขาด ไม่มีต่ำกว่าหลักพันด้วยนะ เพราะฉะนั้นเจอปุ๊บเนี่ยต้องเช็คเลยว่าเป็นเพราะอะไรนะ หรือถ้าของเราเองไม่ขึ้นจริงๆเลยก็ต้องเช็คกันแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าอย่างนั้นมันผิดค่าอะไรบางอย่างในช่องเราแน่ๆนะคะ อ่ะ เป็นยังไงคะ รู้แล้วนะว่าจะต้องไปเช็คยังไง แล้วก็รู้ว่าจะต้องแก้ยังไงนะคะ โอ้โห เป็น step step แบบนี้ อ่ะ ใครชอบข้อมูลเคล็ดลับดีๆแบบนี้ อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์มาบอกเจ้าแม่ไอทีกันบ้าง แล้วก็ตรงคอมเมนต์ส่งของขวัญได้แล้วนะ ใครส่งมาก็ขอบคุณล่วงหน้าเลย และอย่าลืมแชร์ไปบอกคนที่ยังไม่รู้นะคะ ช่วงนี้ เอ ไอ เขาจับกันแรงมากนะ ถ้าร้ายแรงก็คือเขาลบคลิปเราไปเลย แต่ถ้าเขาไม่ได้ลบให้เรา เรายอดวิวเราหยุดนิ่งแบบนี้ ให้ใช้วิธีนี้นะคะ